โอ้ย ข้าวล้มเบิดพี่น้องเอ้ยบ่มีอันยืนบาดทิน ยืนมาโดนแล้วปวดเอว ปวดเอวปวดขาหรือใดบุ พากันนอนยอคอพอวอแพ้แว่อยู่นี่ เด้อพี่น้อง เบิด อืม บีผมแบ่งไปทั่ว อันนี้ก็แบ่งไปหันอันนี้ก็แบ่งหมดสารไร้ขัดนะครับ พี่น้องเอ้ย สารตะแล้วก็บ่ปานบาดที่นี่ อืมหวีผมแบ่ง เขาหวีผมแบ่ง บ้านพี่น้องลมมาน้อเขานี่ เขาผู้ขานี่มาล่มเบิดแท้ เลี้ยงกล้วยแล้วพี่น้องเขาก็ได้ เลี้ยงกล้วยเบิดทงละทอกันเบิดนะไผก็ได้นะพี่น้องทั้งไตเพิ่นก็ทอกัน ซ้ำกันนี่แหละ อีกบ่อีกประมาณบ่ฮอดสิบมื้อดอกนี่อีกประมาณจัก เจ็ดแปดมื้อก็สิพอเกี่ยวเบิดทงอยู่ตีนี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ ไปไปทางนั้นก็ ล่ม สานกันไปทั่ว น้ำก็แห้งไปแล้วน้ำ น้ำตามท้องไร่ท้องนาก็แห้งแล้วคันฝนพายุบ่มาอีกก็สิแห้งเบิดจิดอก ย่างขี้ไร่ก็ล่มไปจังซี่ใครอยู่นี่ ล่มไปทางเดียวกันซะร้อยไปจังซี่ ล่มไปทางเดียวกันจังซี่ก็ ใครอยู่เด้อนี่ นี่จังซี่ล่มจังซี่ล่มงามๆนี่ล่มแบบนี้ เกี่ยวก็ง่ายนี่ครับนี่ เดี๋ยว นี่เขาคอยซุ่มมันตั้งกันเลย เท่านี้แหละ ซุ่มมันตั้ง เขาเลี้ยงกล้วยแล้วเลี้ยงกล้วยแล้วมอสิพ่อเกี่ยวแล้วบ่ฮอดสิบมื้อก็พอเกี่ยวพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เขากอขอหก กอขอหกสูงสูงอันนี้ ซุ้มนี่ขนาดว่าซุ้มบ่งามบ่ล้มน้ำหมูพี่น้องอืม ดีอยู่บ่ล้มน้ำหมูก็บ่หลายปานใดดอกซุ้มบ่ล้ม นอกก็นั่นก็เอิดเติดไปเลย พี่น้อง อันนี้ลมมาทั้งเดียวกัน ก็ยังไข่นี่ลม มาทั้งเดียวกันช่วยด้วยเองสิ อันนี้ก็หวีผมแบง หวีผมแบงไปเบิด นี่มันเต็งกันจังซี่พี่น้อง มันบ่ได้เข้ามันจักเสียตอนตอนจังซี่ล่ะตอนมันเป็นจอมขวนนี่พี่น้องนี่ นี่ล้มเป็นจอมขวนเป็นเต็งกันสันไปสันมาอู้จักสิเกี่ยวแบบใดคันเป็นคนเกี่ยวพี่น้องนี่ มื้อหนึ่งบ่ได้พอ เอ่อ ซ้ำห้อง เถียงนานี่ดอกในมื้อหนึ่งคันมันเกี่ยวเอาเนาะพี่น้อง นี่อันนี้ลายหวีผมแบง เป็นสีบัดทงพี่น้อง น้ำบ่แม่นน้อยๆพี่น้องเอ้ยนี่เก้าไร่สิบไร่ เป็นสีบัดเกี่ยวบ่ไหวดอกกันคันแม่นคนเกี่ยวก็ได้ต้องเอารถเกี่ยวนี่ ล้มเบิดล้มเบิด ปูสาดไปเบิด จอมควรนี่ปกติก็สิล้มเป็นลายเดียวกันไปจังซี่ใครอยู่นี่ ล้มเป็นลายออกไป นี่ล้มแบบนี้ยังใครอยู่นี่เป็นลายไป สิด้วยไปจังซี่ อันจังซี่ตีนี่ ที่เกี่ยวไปจังได ปานมีมาม่าขวม เสียงปลาบ่อนบ่ปลาขอน ปลาขอนอยู่นี่เสียงปลาบ่อนจุบจับจับอยู่ในน้ำอยู่ในคลองมันก็เป็นแห้งแล้วมันก็เป็นหนองเป็นวังอยู่พี่น้อง นี่ก็คือเขาซุ่มตั้ง ตั้งบ่หลายปานใด อีกบ่โดนก็พอเกี่ยว เขา นี่ลมจังซี่งามเขาพี่น้อง ลมไปทางเดียวกันจังซี่ นี่ ต่อเฟียงไปทางเดียวกันใส่ลายใส่รวยจังซี่ก็ยังเคยว่าแหล้วเนาะ ลมไปทางเดียวกัน จังซี่ก็เกี่ยวง่ายมันคนเกี่ยวก็เกี่ยวง่ายง่ายนี่ ชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเขาล้มพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นวันที่สี่ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะครับพี่น้อง เป็นท้องฟ้าครึมๆฝนก็จอบแต่ถ้าตก ถ้าห้ำเขาแต่ถ้าห้ำแต่เขาคนบ่เนาะ เพิ่นก็ได้ พอเสาแล้วเนาะพี่น้องฝนก็ได้ยินข่าวว่าพายุสิเข้าอีกก็ คือสิบ่แฮงดอกเนาะพี่น้องเนาะพายุก็ได้ก็สิ พอ พอเฮาตื่นนี่แหละพอเฮาตื่นเต้นนี่แหละเฮาตากเขาไว้ก็ย้านแต่มันทำก็ ฟ้าวแล่นกู้แล่นตากตินี่ เนาะพี่น้องอีสานบ้านนาเนาะครับพามาเบิ่งพามาชมทุ่งไร่ทุ่งนาที่เขากำลังสิสุกเหลียงกล้วยเนาะครับบ่ทันพอเกี่ยวคักที่ดอกพี่น้อง อืมอีกจัก อาทิตย์หนึงนี่ก็สิพอเกี่ยวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยอีกจักอาทิตย์หนึงนี่แต่ว่ารถเกี่ยวก็คือสิอังในปีนี้ นะครับ ไผก็อยากเกี่ยวเพราะไผ ไผก็อยากแล้วนะครับพี่น้องเนาะ ถ้าแต่รถเกี่ยวนี่แล้วคนสมัยนี้ ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะครับพี่น้องมาพามาเบิ่งเล่น อ่าส้มทงส้มทาไปซั่นละ อืมเขากำลัง เลี้ยงกล้วยเพราะฉะนั้นเพราะเกี่ยวปานใดเที่ยเอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเนาะครับ มาโดยตลอด คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ช่องอีสานบ้านนาของเฮาเนาะครับช่องน้อยๆ ช่องเอ่อบ่ใหญ่คือเพิ่นเนาะครับเฮ็ด ไปพอได้พี่น้องรับชมเอ่อ เบิ่ง ทุ่งไร่ทุ่งนาหรือ เป็น เอ่อทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศ แนวนั้นแนวนี้หาแนวนั้นแนวนี้มาให้พี่น้องเบิ่งครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ